มาครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับนัทฟอสไนครับ กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับ วันนี้วันใหม่ของเดือนครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2568 นี้นะครับ วันอาทิตย์แบบนี้ยังมีรายการฟุตบอลให้น่าติดตามกันอยู่เหมือนเดิมครับ โดยเฉพาะรายการฟุตบอลจากทางด้านทั้งนอร์เวย์และสวีเดนนะครับ เดี๋ยวน่าจะพาไปดูทั้ง 2 วิชาเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาคุยกันเพิ่มเติมก็สามารถมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนี้นัทฟอสไนกันได้ครับรวมถึงใครอยากได้แนวข้อสอบในแต่ละวันนะครับ สามารถมาคุยกันเพิ่มเติมครับที่ @NTF9 ครับ มาร่วมพูดคุยกันมาหาแนวข้อสอบกัน รับความบันเทิงแบบครบวงจรเต็มรูปแบบด้วยแล้วก็มั่นคงปลอดภัยแน่นอนครับ 100%นะครับสำหรับวันนี้ก็แน่นอนว่าตัวนัดเองครับผมจะพาไปดูทางด้านของนอร์เวย์ก่อนเลยนะผมในช่วงเวลาเที่ยงคืนครับโมวันนี้ที่จะเจอกับไวกิ้งครับอันนี้บอกได้เลยว่าโจทย์ค่อนข้างแปลกนิดหนึ่งนะครับสำหรับโมในตอนนี้อยู่อันดับ 10 นะครับผมนะในตอนนี้ผลงานของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีนักนะครับผม5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 แพ้ 2 และเสมอไป 1 เกมครับเกมล่าสุด ถือว่าฟื้นด้วยการไปเอาชนะ SK บานครับทีมดังในนอร์เวย์มาได้ด้วยกับถึง 3 ประตูต่อ 0ด้วยกันครับวันนี้จะได้เฝ้ารังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านของโมนะครับส่วนทางด้านของไวกิ้ง FK ครับปีนี้มาดีมากๆนะครับผมไม่แพ้ใครมาเกือบ 7 เกมติดครับชนะไปถึง 6 เกมรวดเลย เกมล่าสุดถือว่าฟอร์มค่อนข้างดุเลยครับไปเอาชนะโบโดกิมที่เหลือ 10 คนมาได้ถึง 4 ประตูต่อ 2 ถึงบ้านโบโดกิมเลยนะครับทำให้ในตอนนี้เนี่ยรั้งจ่าฝูงแบบว่าหล่อๆเลยละกันนะครับแต่ว่าวันนี้เรื่องของโจทย์ค่อนข้างชัดเจนนะ ว่าทางด้านของโมนั้นกับไวกิ้งนั้นโจทย์ค่อนข้างน้อยมากครับคือปกติแล้วเนี่ยทีมอันดับ1อย่างทางด้านไวกิ้งครับเวลามาเจอกับโมเองที่อยู่ถึงอันดับ 10เนี่ยมันควรที่จะมีโจทย์ที่อย่างน้อยๆเนี่ยต้องทำถึง 1 ช่วงตัวครับแต่วันนี้ครับในเรื่องของโจทย์นั้นมันเป็นเพียงแค่ครับผมตัวปอปาเท่านั้นครับนับมองได้เลยว่าวันนี้มีโอกาสเหมือนกันครับที่ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโมนั้น จะมาเก็บ1คะแนนหรือ3คะแนนได้ครับมองไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเลยครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนโจทย์แบบนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านของโมดีกว่านะครับผมนะวันนี้วัดใจกันไปเลยนะครับส่วนวิชาต่อไปครับขอพาไปดูกับรายการฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานะครับในช่วงเวลา3ทุ่มครึ่งครับซีริอุสกับ AIK โซนานะครับส่วนตัวมองว่าในตอนนี้ AIK โซนาผลงานค่อนข้างดีด้วยนะครับมาเจอซีริอุสที่ตอนนี้หล่นไปถึงอันดับ 15 เลยนะครับสำหรับในตอนนี้ครับผมฟอร์มที่ผ่านมาของทางด้านของซีริอุสนั้น 5 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง 3 เกม ชนะ 1 และเสมอมาเพียง 1 เกมเท่านั้นครับ3เกมเนี่ยแพ้มารวดเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือนอกบ้านนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างทางด้าน AIK โซนานะครับช่วงหลังเนี่ยจะหนักไปในเรื่องของการเสมอนะแต่ก็ไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดครับเก็บชัยไปได้ 2 เกมและเจ้ากันไปถึง 3 เกมครับเกมล่าสุดเพิ่งไปเฉือนชนะบอมปาปอชคาน่ามาได้นะผม1ประตูต่อ0ด้วยกันครับทั้งที่เหลือ 10 คนนะครับสำหรับเกมนี้ก็แน่นอนว่าในเรื่องของโจทย์รวมถึงความพร้อมเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วทางด้านของ AIK โซนานั้นนะผมโจทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้มาตั้งแต่แรกนะไม่ได้มาเยอะแต่แรกนะแต่ว่าในเรื่องของกระแสตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าซีริอุสนั้นนะผมแม้ว่าจะในบ้านตัวเองก็ยังไม่น่าติดตามนะครับถามว่าโจทย์เนี่ยมันแปลกมากไหมนะก็ยังเชื่อว่านะผมยังพอจะมีในเรื่องความเป็นไปได้อยู่สำหรับทางด้านของ AIK โซนาที่จะบุกมาเก็บนะ1คะแนนหรือ3คะแนนได้ครับผมวันนี้มองได้เลยว่า AIK โซนานั้นสามารถเบียดชนะด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังวันนี้ต้องยอมรับว่า AIK โซนานั้นเหนียวแน่นใช้ได้เลยนะผมนะสองวิชานี้ครับผมใครชื่นชอบเหมือนกันก็สามารถปัดมาเจอกันได้กดติดตามมันได้นะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับนัทฟอสไนเพิ่มเติมก็สามารถมา enjoy กันนะผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะผมเข้าไปดูที่ NTF9 ครับก็จะได้รับในเรื่องของแนวข้อสอบมาฝากกันทุกๆวันอีกด้วยครับเดี๋ยวยังไงใครที่อยากจะมาเจอกันก็สามารถมาคุยกันได้เพิ่มเติมครับสำหรับในเรื่องคลิปวิดีโอนี้ครับนัทจะขออนุญาตลาพี่ทุกท่านไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ